สร้างรายได้กับธุรกิจประกันภัย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสร้างรายได้เสริม หรือต้องการซื้อเพื่อที่จะรับส่วนลด ปัจจุบันรถยนต์มีจำนวนมากขึ้น ที่ไหนก็มีแต่รถยนต์ แทบจะมีทุกหลังคาเรือนเลยก็ว่าได้ แต่ที่แน่นอนก็คือ รถทุกคันกฎหมายบังคับให้ต้องมีพรบ หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ เพื่อคุ้มครองค่าเสียหายจากการรักษาพยาบาล ถ้ารถคันไหนไม่มีพรบ ก็ไม่สามารถต่อภาษีรถได้ และก็อาจจะถูกปรับตามกฎหมาย ธุรกิจของเราเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย ให้ทุกคนที่มีรถต้องทำพรบ บางคนอาจไม่ชอบการขาย ไม่ชอบขาย ขายไม่เก่ง ไม่เป็นไร ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วซื้อพรบเอง ซื้อประกันภัยรถยนต์เอง ได้ส่วนลด ท่านคิดว่าดีไหม เรามาลองดูส่วนลดว่าจะเป็นผลดีสำหรับท่านไหม เช่น ท่านมีรถกระบะสักคันหนึ่ง ท่านต้องทำพรบ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ได้รับส่วนลดร้อยละ สามสิบ ท่านจะจ่ายเพียง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท และหากทำประกันชั้นหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ได้รับส่วนลดร้อยละ สิบสอง ท่านจะจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ท่านจะได้รับส่วนลดทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หากทำ ห้า ปี เท่ากับว่าท่านได้รับส่วนลดไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท และหากท่านเป็นสมาชิกลงทุนครั้งเดียวเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท ในระยะเวลา ห้า ปี ได้กำไรถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ท่านคิดว่าคุ้มไหมครับ ความจริงมันคุ้มตั้งแต่ปีแรกแล้วล่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้ ผมมีทางเลือกให้ท่านสองทาง ทางที่หนึ่ง จ่ายราคาเต็มปีละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ทางที่สอง จ่ายราคาที่ลดแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท หากท่านเลือกทางที่หนึ่ง เท่ากับว่าท่านจ่าย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ไปให้คนอื่น แต่หากท่านเป็นสมาชิกกับเรา ให้คิดว่ารถที่วิ่งผ่านหน้าท่านไป จะให้เงินคุณคันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท หากขายพรบอย่างเดียว แต่หากทำประกันชั้นหนึ่งด้วย ส่วนลดก็จะอยู่ที่ประมาณคันละ หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท หากท่านทำเป็นธุรกิจ ให้คิดว่ารถที่วิ่งผ่านหน้าท่านไป นำเงินมาให้ท่านคันละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันแปดร้อย บาท ท่านคิดว่าดีไหม นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะขยายสายงานได้อย่างไม่จำกัด โดยที่ท่านจะได้รับค่าขยายสายงาน หมายความว่าทุกครั้งที่ทีมงานแต่ละคนทำเหมือนท่าน คือซื้อเพื่อตนเอง หรือนำไปขายให้คนอื่น ท่านจะได้รับคอมมิชชั่นทุกครั้งตลอดไป และที่คุ้มแน่นอนคือ เมื่อท่านสมัครกับเรา ท่านจะได้รับความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุทันที ในทุนประกัน สองแสน บาท จะบาดเจ็บจากอุบัติเหตุมีค่ารักษาพยาบาล ท่านสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ ตัดสินใจทำธุรกิจด้วยเงินลงทุนที่ต่ำมากเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท โดยไม่ต้องลงทุนใดๆอีกแล้ว ไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาขาย ไม่ต้องกังวลเรื่องมีอย.ไหม ไม่มีความเสี่ยง ไม่ต้องกังวลว่าผิดกฎหมายหรือไม่ ไม่ต้องห่วงว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม เพราะเงินค่าสมัคร สองร้อยห้าสิบ บาท บริษัทนำไปซื้อประกันอุบัติเหตุให้ท่าน สมัครง่ายๆ ขั้นตอนการสมัคร หนึ่ง ขอรับแบบฟอร์มการสมัครได้ที่ไลน์กลุ่มนี้ หรือที่ ไอ ดี ไลน์ Good ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด สี่ สอง กรอกข้อมูลรายละเอียดในใบสมัคร สาม สแกนหรือถ่ายใบสมัคร และบัตรประจำตัวประชาชนให้ชัดเจน สี่ ส่งเอกสารใบสมัครและบัตรประจำตัวประชาชนทาง ไอ ดี ไลน์ Good ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ห้า โอนเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท เข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศรีกรุงโบรกเกอร์ เลขที่บัญชี เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด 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 สาม สี่ หรือบัญชีธนาคารอื่นของบริษัทศรีกรุง สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Good ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด สี่ หก ถ่ายสลิปการโอนเงินและจัดส่งให้ทาง ไอ ดี ไลน์ Good ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด รอรับรหัสและบัตรการคุ้มครองอุบัติเหตุ